การสร้างงานจิตรกรรมลงบนผืนผ้าใบดูจะเป็นวิธีการสร้างสรรค์ผลงานที่ได้รับความนิยมจากน้องๆเยาวชนมากที่สุดเมื่อเทียบกับการสร้างงานในลักษณะอื่นซึ่งอาจจะเป็นเพราะมีความสะดวกรวดเร็วสามารถรองรับกับแนวคิดที่สดใหม่ได้อย่างทันท่วงที และก็ยังมีความเหมาะสมกับข้อจำกัดในเรื่องของเวลาที่จะต้องสร้างชิ้นงานให้เสร็จทันตามที่โครงการได้กำหนดไว้ นั่นจึงทำให้น้องๆเยาวชนหลายต่อหลายคนเลือกที่จะสร้างสรรค์ผลงานด้วยวิธีนี้
ลักษณะ drawing ของผมไม่ได้ปกติครับ คือผมใช้การเขียนตัวเลขทีละตัวแทนค่าน้ำหนักพื้นผิวของภาพมันก็จะยากกว่าเดิมเยอะเลย เพราะตัวเลขมันก็จำนวนมหาศาลนะฮะ
ผลงานที่สร้างสรรค์นะครับเป็นแนวสัจจานิยมครับภาพสัจจานิยมทั่วๆไปเขาจะเพ้นสีน้ำมันหรือว่าการเกลี่ยสีแต่ของผมเนี่ยพิเศษตรงที่ว่าผมใช้ผ้าหลากหลายเทคนิคนะครับนำมาขังสีซ้อนทับกันให้เกิดน้ำหนักเกิดปริมาตรเกิดรูปทรงขึ้นมาครับ
งานที่สร้างสรรค์เป็นงาน drawing ค่ะ โดยใช้มีดมากรีดกระดาษ การกรีดกระดาษมันก็เหมือนการกรีดเนื้อตัวเอง ซึ่งมันเป็นความเจ็บปวด มันก็เหมือนความเจ็บปวดของผู้หญิงอะค่ะ
งานศิลปะของผมนะครับ เป็นเทคนิควานิชสีทาไม้บนเฟรมผ้าใบครับ ผมใช้สีน้ำมันทาไม้ลงพื้นไปก่อนครับ แล้วก็ใช้วานิช paint เป็นภาพ แล้วก็ใช้ cotton bud จุ่มทินเนอร์เช็ดให้มันเป็นฟอร์มเป็นเส้นเป็นรูปทรงของเครื่องยนต์ประมาณนี้นะครับ
และเมื่อมีคนสร้างงานในลักษณะเดียวกันเป็นจำนวนมาก การพิสูจน์ฝีมือก็ย่อมต้องเพิ่มดีกรีความร้อนแรงมากขึ้นเป็นธรรมดา ซึ่งแต่ละคนก็มีไม้เด็ดทั้งเรื่องของแนวความคิดและเทคนิควิธีการที่จะนำมาใช้กับงานของตัวเอง เพื่อให้มีความโดดเด่นและสามารถเรียกคะแนนความสนใจจากคณะกรรมการของเราได้ แต่คณะกรรมการแต่ละท่านของเราจะดูเพียงแค่แนวความคิดและเทคนิควิธีการที่น้องๆนำมาใช้สร้างสรรค์ผลงานเท่านั้นหรือ อันนี้ก็ต้องลองไปฟังความคิดเห็นของกรรมการแต่ละท่านดูนะครับว่ามันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
เวลาเราดูไปที่ผลงานเนี่ยนะฮะ สิ่งที่เรามอง ก้อนแรกเลย เขามีความคิดยังไงที่จะนำออกมานั่นคือก้อนสำคัญที่สุดแล้วหลังจากนั้นเราถึงค่อยไปดู ฝีมือว่าเป็นยังไงเพราะฝีมือเราแนะนำได้ ค่อยๆฝึกนะ ค่อยๆทำค่อยๆแต้มสีตรงนี้ค่อยๆแต่งตรงนี้มันจะดีขึ้นเองแต่ถ้าหากว่าเขาไม่มีตรงก้อนของความคิด วาดไปมันก็แค่เป็นความสามารถปกติ
คนที่เป็นศิลปินเนี่ยต้องหลุดจากช่างฝีมือไปแล้วคือสร้างสรรค์ แต่ถ้าช่างเนี่ยคือยังลอกแบบดังนั้นคนเราก็จะไปตั้งงานว่าต้องละเอียดต้องทำนานไม่จำเป็นถ้างานที่เป็นลอกมาเป็นช่างเนี่ยมันก็ต้องละเอียดแต่ถ้าเป็นงานศิลปะแล้วเนี่ย มันต้องสร้างสรรค์จะมีความละเอียดไปด้วยก็ได้ไม่เป็นไรเด็กรุ่นใหม่เนี่ย ควรจะศึกษางานแอนดรูว์ ไวเอทว่าตรงไหนละเอียดได้ควรละเอียดอะไรปล่อยได้ก็ปล่อยอะไรเงี้ย
ความตั้งใจของน้องๆที่มาเข้าค่ายกับเราในครั้งนี้ไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อให้เป็นหนึ่งในจำนวนของผู้ที่จะได้ไปต่อยอดองค์ความรู้และหาประสบการณ์ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาแต่เพียงอย่างเดียวหลายคนก็มาเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนทัศนคติหรือมุมมองจากเพื่อนๆต่างสถาบันเกี่ยวกับการสร้างงานศิลปะและก็มีอีกจำนวนไม่น้อยที่ต้องการขอคำแนะนำหรือข้อชี้แนะเกี่ยวกับงานของตัวเองจากศิลปินแห่งชาติและคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิด้านศิลปะเพื่อที่จะพัฒนางานของตัวเองให้ดียิ่งขึ้น
นอกจากที่เราจะทำงานของเราเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองแล้วเราควรจะไปเห็นต้นแบบของการใช้ชีวิตอย่างศิลปิน ว่าคนที่เขาเดินตามทางสายนี้แล้วสำเร็จเนี่ยเป็นยังไง
การมาค่ายที่นี่ หนูว่าได้ประสบการณ์ได้อะไรหลาย ๆ อย่าง เราได้เห็นพี่ ๆ ที่มาค่ายด้วยกันเขาทำงาน หลาย ๆ คนก็ได้รางวัลจากหลาย ๆ เวทีมา มันก็ทำให้เรามีพลังในการทำงานมากขึ้นด้วยค่ะ
สำหรับน้องๆที่ยังลังเลหรือไม่แน่ใจว่าจะเข้าร่วมกับโครงการในปีต่อๆไปดีหรือไม่ได้ฟังแนวความคิดจากเพื่อนๆอย่างนี้แล้วก็คงจะหาคำตอบให้กับตัวเองได้แล้วนะครับเพราะการจะก้าวขึ้นมาเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงระดับประเทศในอนาคตนั้นมันควรต้องเริ่มต้นจากการเปิดโอกาสให้กับตัวเองเสียก่อนตั้งแต่วันนี้ไม่ใช่หรือครับ